เก็บอาการให้ได้ <laughs> ลองไป เพิ่นตีกลองคืออาจารย์มอสเพิ่นสิมีเทคนิคในการเล่นการตีของเพิ่นอยู่แล้ว บางทีเพิ่นไม่ได้ผิดนะเพิ่นเล่นไปซื่อๆน่ะ แล้วคือเฮาเสียแรงที่น้องมีรอนบ่สิ้นวันคอมันคือจังหมอลำน้อยแหม
น้องฟ้าใสจะจะง่วงบ่อย เมื่อก่อนนะตอนซ้อมนะ
มั่นใจไปเลยนะลูกนะ มั่นใจไปเลย
เขาหยุด
ของเรานี่แหละ เออของเฮานี่แหละ
ประกันไปเลย เรามืออาชีพอยู่แล้วทุกคนเรา อัพตัวเองขึ้นมาเป็นมืออาชีพ
มามาเอาปรบมือให้พี่เอกหน่อย เออ ไปใส่มา หลังที่เท่าไหร่บัดนี้สิบ เจ้ ไม่ยังคือเจิมแต่หัวปีแต่เนาะ พี่เอกนั่งกับใคร นั่งคนเดียว เดี๋ยวสิว่ามี มีเกณฑ์ให้อยู่ แต่แดนเซอร์ไม่ให้ สวัสดีค่ะ ปรบมือให้นาเดียหน่อย สุดยอดมาก อ่านั่นแหละนี่เกณฑ์ให้อยู่ แต่แดนเซอร์ไม่ให้นะครับ ไม่งั้นมันจะ ผู้นี้ก็ได้ผู้นั้นก็ไม่ได้เดี๋ยวน้องนุ่งกับแดนเซอร์กับที่มาแล้วนี่นิวเจนทำไมนั่งได้แต่แดนเซอร์ไอ้คิดว่าไม่น่ามีปัญหา
มื้อนี้ซ้อมมื้อสุดท้ายครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็
อาจจะมีแค่แดนเซอร์บางคนเขามานั่ง
พี่ท็อปธนาชัย
เป่าให้อย่างเงี้ย
กำลังพูดคุยกับน้องๆ
แอดมินต้องจำกัดแค่พวกเจ้าไง แดนเซอร์มานั่งเฝ้าได้แต่ว่าสมมติว่าอ้าวนิวเจนสรุปแล้วมีสิบหลัง
นั่ง ทำความเข้าใจข้อตกลงกับ
ถ้าเห็นหลังที่สิบเอ็ดสิบสองเพิ่มขึ้นมาต้องคุยกัน
น้องๆครับ
ต้องถามกันก่อน
การอยู่
ถ้าสิบหลังมันจะวางได้สวยงามมากเลยนะ
วงหมอลำหมู่เป็นแบบใดหลังจากพี่ท็อปธนาชัยก็คือ
แล้วฟังเสียงหาหลังติดกัน หันหน้าใส่กันปุ๊บแมันบ่
ถือว่ามีประสบการณ์
เป็นแถวกลางในย่างออก
ในการ ร้องการลำการเขียนบทก่อนบทละคร
มันก็ดีนะครับ เราไม่ได้เราไม่ได้บังคับเราไม่ได้
ให้กับหลายๆวง นะครับโดยเฉพาะวงระเบียบวาทะศิลป์ที่ผ่านมา
อ่า เอาแต่ความคิดแต่ของคนเดียวเราก็พบกันครึ่งทางอยู่แต่ว่าเราก็ต้องมาหาข้อตกลงร่วมกันว่าการใช้เต็นท์เราจะอยู่ด้วยกันจะอยู่ยังไง
นี่บอสโจเฮียหน่อยมอบหมายให้ดูแลเรื่องหมอลำเรื่องศิลปิน นะครับ <coughs> นี่เป็นวันซ้อมวันสุดท้ายนะครับ
ไอ้บ่อยากเห็น
เวทีหลังจากคืนนี้ก็จะเก็บขึ้นรถ
หากับบ่พอบัด
นะครับหลังจากซ้อม blocking
สมมติว่าเอาอามตกฉากสิไปนำหาใส่ละเต็นท์อามอยู่ใส่บัด
เพลง ผู้ใดลองเพลงใด
พวกหนูอยากนั่งตรงหน้าเต็นท์ทำได้เลยตามสบายแต่ขอให้นั่งตรงที่วางไว้
อาจจะใส่จอแอล อี ดี คืนนี้ขึ้นสุดท้ายครับ แล้วก็จะเก็บเวทีเดินทางไปต่อที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์หน้าที่ว่าการเกษตรสมบูรณ์นะครับ จังหวัด ชัยภูมิ เอานี่ฝากช่องน้องฟอร์ดซิน้องฟอร์ดกิติชัย
ตามเลยครับ
น้องฟอสกิตชัยนะครับ
โทรศัพท์ผมกล่องผมก็เหลืองเนี่ย
ในในใน ในในช่องอ่ะอิหยังเนี่ย
TikTok ครับ
โอ้ให้ช่องเปิดช่องแม่ ที่ฝากพี่น้องให้
ช่อง ฟอสกฤตชัยลำเพลินโชว์ออฟฟิศ
สะพานกล้องพี่นี่คนติดตามบึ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 มเราที่ว่าต่ำก็สามสี่พันดิน
เขาถ่าเพิ่นบ่ครับ อู้ ถึงหนึ่งร้อยคนแล้วครับพี่เดี่ยว
ฮะ
ผู้ติดตามหนึ่งร้อยเหรอ
YouTube เพิ่งได้ร้อยคนเองเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ
นี่ครับ
หามึงเอ้ยใส่
อุ้ยโทรศัพท์เครื่องสีเดียวกันเลย
เออฝากพี่น้องน้ำเนเด้อครับดีเด้อช่องพระเอก
เขาถ่าเพิ่นบ่
หน่อยช่องมัน เอ่อออกไปกวนซุ่มน้ำบ่อาบ
ฝากช่องป๋อมแป๋มนำ
<laughs>
เอาอีกแล้ว มึงอย่ามาไก่เขาให้หยัง
ป๊าด ส่องเพิ่นผู้ติดตามแปดแสนแล้วยังสิมา
เออ
แฟนแฟนเขา
ฝากอยู่
มันมาหลังพี่เลยมันมาหลังไง
ลูก
ผู้ติดตามมันหลายตอนนี้ผู้ติดตามหลายไปได้แล้ว
ขอบคุณหนึ่งหนึ่งแสนห้าพอดีวันนี้แสนห้า
ป๊าด
แสนห้าเลยเหรอ ป๊าด กูเพิ่งได้แสนสองเอง
ร้อยหนึ่ง
มึงเป็นแสนห้าแล้วเหรอ
ร้อยเดียว
พี่น้องฝากกันของลูกชายหนูเนี่ยค่ะพี่สินสมุทร
เออนี่มาฝาก นี่ฝากช่อง นี่นี่เอาไป
ลูกชายผู้ใหญ่กว่าแม่
ฝากฝากติด
โอ้ใจยังเบิกเรื่องเบิ้ง
โอ้ย ติดตามเชิญกันด้วย ฝากติดตามพี่ฟอสด้วยนะจ๊ะ
อืม
ฝากเด้อครับพี่น้องเฮ็ดบ่ทันเก่งอยู่ครับ
เฮาก็ได้ร้อยกว่าคน ฝาก เอฟ ซี หลาหน่อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สุขุมทุกคนไป
นี่ครับฝากช่องพี่ป๋อมแปมน้ำ
ไปถล่มแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาจักพันคนก็พอแล้วบ่เอาหลายดอกค่ะ
เขาถ่าเพิ่นบ่เขาถ่าเพิ่นบ่
ฮะ
เขาถ่าเพิ่นบ่
สิถามว่าหยังเอา
ถ่าว่าหยังเอา
อ่ามาเดียวคิดเลยบัดนี้
บอบ่ต้องท่าดอกพี่น้องเขาสองสามพันได้อยู่แล้วล่ะในมื้อนี้
อืม มาจาก เอฟ ซี ใครไปเม้นเลยนะคะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ศิลปินผู้ใดเม้นค่ะพี่น้องค่ะ คือจั่งเราก็สิได้เห็นว่ามี เอฟ ซี ใครบ้างที่ไปติดตามพี่ฟอสนะคะ
อุ๊ยขอบคุณครับฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง
ฝากนำค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ฝากเบิ่งแยงนำ
เว้าก็บ่เก่งโอ๊ยจักสิเฮ็ดจั่งใดดอก
ทั้งเป็นบาติทั้งบ่พอ
เนาะ เพิ่นแม่นบ่ เออ
หมายถึงเราเอง
เออ
นั่งไสเรา
ผู้จัดการเจ้าคือมาพิมพ์ คือพิมพ์หน้าทำไมแท้
นั่งไส
เนาะคือบ่
คือ
ป้ากลัวแต่คิดพอว่านี่ว่าคือบ่เอา
ข้อยจนว่า
<laughs> พี่เห็นโฟนอายวะ
ข้อย บ่ ข้อยเห็นเลาแต่มื้อแรกข้อยว่า เอ้า เอื้อยพี่นาโนเลาคือ เคยเห็นเลาแล้ว บัดนี้ก็นั่งคิด เออ เลาคือพี่ พี่พิมพ์เนาะ คือบักคัก คือแบบคือเลย
คืออีหลี
เลามามื้อวานล่ะจั่ง
อ๋อแล้วมี character น่าติดตาม
แม่น
เออ
เด้
มันมาไปพูดมันว่าท่านมาหอดนี่
บ่ทันได้เห็น ปกติเลามาแล้วเดะ
มันถักมาถาม
โอ้ยเราเราไปฝากนั่นแล้วเนาะอยู่อั่นไลฟ์
ฮะ
เลาเฮ็ดเป็นเด้อเลาย่าง
สดมือมือเปิดวงอะ
เอาแกอยู่อีสานนครศรีแหม
ฝากน้ำไลฟ์สดพุ่นเด้อ
แกไปอยู่น้ำไอ้น้องอีหยังอยู่อีสานนครศรีน่ะ
พี่บี พี่บี
เออ
เห็นกันแล้วกับพี่
บ่
กับเลาน่ะเห็นกันตั้งแต่ New Gen พู้น
คือสิแม่นขากล้องไหมเนาะนี่
ขากล่องเก่าครับ
เอาบ่
แต่บ่ได้ใช้นะ ฝากเบิ่งแยงลงกรุงเทพกับพี่น้องค่ะ อย่าลืมให้กำลังแรงใจกันมีกลุ่มปิดนะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเหมา
ทำไมโทรศัพท์ผมมันเหลืองอะพี่
ๆเก้าวัน ปรับ
ไม่
พี่เบิ่งเด้อ
แสง
มันเหลืองเพราะไอ้นี้
มันบ่ได้มีฟิลเตอร์เดะล่ะครับ
ไปถล่มให้แหน่ค่ะพี่น้องคะ
บ่ได้ใช้
สินสมุทร
มันเป็นโหมดนี่วะ
เลาเป็นคน
เมื่อวานมันเป็น TikTok
เสียงร้องเสียงรำม่วนค่ะพี่น้องแต่ว่า
เลาเป็นคนบ่ค่อยปาก
TikTok มันเลยเป็นสีนี้เฉย
เว้าน้อย
เว้าน้อย เป็นคนแบบว่าขี้อายก็สิฝากเบิ่งแยงแหน่เด้อค่ะ
อืม หน้าบ่งามมึงสิบ่
ต้าวฟอส
เอาฝากมามีเบิ่ง
มื้อนี้ได้จะคลิปแล้วมื้อนี้
คลิปแรก
ฝากมามีเบิ่งแย่งสิสมมุติ
คือกัน
บ่สำบาย
มามีหน่อย
เมื่อวานนี่ล่ะ
เออ เมื่อวานบ่ได้มาแม่นบ่
มาแล้วเนาะ
คือบ่เห็น
เอาไว้แล้วบ่ใส่ใจเจ้าของค่ายกินหมูกระทะคือได้แนม
ด้วยไม่ได้กินอะไรเลย เพราะว่าไม่กินหมูกระทะอยู่แล้ว
เขาคือเมลอนเมลอนอยู่นี่เด้
เขากลัวอ้วน เขาเลยไม่กินอะไรแบบนั้น
อิหยังถือถืออิหยัง
อุ้ย
เอาลูกจากมึงแดกบ่
นี่
เป็นรสชาติแบบ รู้จักรสชาติแบบ
ประกาศไปยังทุกท่านนะคะป๋อมแป๋ม
เอาซื้อมาจากโลตัสเมื่อกี้นี่ เห็นมันน่าอร่อยอยู่
ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ วันที่เอ่อสามสิบเอ็ด เดือนเมษายนนะคะ หนูกับพี่มะเดี่ยวจะมั่นกัน ฝากพี่น้องไปเป็นสักขีพยานนำนะคะ
แล้วแฟนกูดูอยู่ แฟนกูจะรู้สึกยังไงทีนี้
แฟนก็เป็นแฟนไปส่วนภรรยาถูกต้องตามกฎหมายก็คือภรรยา
มีแฟนมีอย่างแท้
จะบอกว่าเป็น
อุ้ย <laughs> โอ้ยลูกมึงตีนี่
หลานหลาน
<laughs> ป๊าดลูกสักกูซื้อมาแต่ว่าร้อยหนึ่งเอามาให้หมากินเสย มึงเอาไปแดกเลยนะ
ขอบคุณนะคะที่ยังหลงเหลือไว้ให้
บอมันเคยกินนั่นอบแบบอมแห้งมันไม่แห้งปานใดเอาว่าหันคือเห็นอยู่โกสุมอยู่ผลฮอดดีมาแล้ว
ไอ้มันคือจังรสดีผสมทุกอย่างเนาะ
น้องเป็นไงบอไม่ไม่มันน่าจะสดอยู่หรือเปล่า มันไม่ตากแห้งไม่ได้
ใช่แม่บอมแปม มันคือจังรสดีผสมทุกอย่าง กินรสดีขึ้นมาเลยป่ะ
อันนี้คือรถพระเลยครับนี่เดี๋ยวจะพาไปชมรถพระ เกียร์มาเดียวครับ ไปหาหมอฟันแม่อัน อันกูหลงมือเขานัดกูมือเอื้อนกูไปมือนี่เขาไล่กูออกมา
เขาไม่ให้ติ
เออ
บอกว่าเพื่อนมาว่าง
นี่
ได้หันผู้ใดนอนถึงไหมยัง
ฮะ
ผู้จัดการ
บอบอบ่มักนอนสิไปนอนน้ำไม่ฮอดดอก
อืม เขาเห็นไหมนอนกับบ่นอน
ไม่นอนไม่ชอบ
บักดีเลย
มัน
เบิ่ง ให้อ่อนแอมี
เราเราต้องอยู่แบบทหารเราไม่ชอบอะไรแบบนี้ เราต้องอยู่แบบ อีหลีบ่มักขันเทนอน นู่นซ้อนนู่นติดแอร์ให้พร้อมนี้แต่ว่าบ่บ่นอนดอกบ่มัก
สาธุสาธุ
อืม สิปิดประตูคือย้านฝุ่นเข้าจั่งซี้นะ หิ้งพระมันต้องสะอาดสะอ้านต้องแบบดูแบบแล้วดูสะอาดสะอ้านดูสะอาดตาแม่นบ่ เออ
พี่น้องเห็นพี่มาเดี่ยวแล้วตลกกันหอนยามเฮ็ดงานเราเป็นตาย้านเป็นตาย้านเด้อ
หือ ยามสั่งงานว่าติ
อืม <laughs> เราเราเป็นตาย้านคือหยังยามเราเล่นเราเล่นอยู่ยามเราเฮ็ดงานเราเป็นตาย้าน
เอาก็เฮ็ดงานแม่เนาะ ยามม่วนก็ม่วนตั่ว
เจ๊ฮอตลงรถเถอะเจ๊
ฮะ
ไปดูซิทำไมไม่ลงรถลงลาเนี่ย เปอเปอร์มาทำไม
เออ คือมันได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่บั่งหั้นนี่ อยู่โกสุม
เจ๊ เจ๊คะ เจ๊คะเจ๊
เอาคือเห็นจอดอยู่โกสุมอยู่บั่งหั้นนี่
สวัสดีครับไปหาแม่ไปอ่านเอาของ
ฮะ
ไปหาแม่โอ้สวัสดีครับโอ้ช่องใหญ่ตัวนี้แต่ช่องใหญ่ตัวนี้
แม่ใดล่ะ
แม่อัน แม่ผาแม่ผา
เดินทางมื้อใดเนี่ย
เดินทางก็สิบ่มื้อแล้วมึงกินนั่นหน่อไม้ส้มบ่
มื้องานบ่
ได้หยังมา
ทั้งหน่อไม้ส้มทั้งเอียงเนี่ย เพิ่นเอามาฝากเพิ่นสิฝากเมื่อบ้านแหม
สิไปนอน
มะเดี่ยวเดินทางมาไหน
ว่าสิไปมื้ออื่นนี่ล่ะ
เออคือกัน
เอาคือสิไปเร็วแท้
เอาสิไป
ไปหาเดินหามวลหาแบบชิลๆจั่งซี้
พักผ่อนก่อน
ห้วยขวาง
เอางานแรกเขาอยู่ไสนี่
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
คือสิไปห้วยขวาง โอ้ย ยังสับสนอยู่
ไปไป อั่น นอนบ้านอ้ายก่อน นอนบ้านนั่นเพิ่นมีอั่นแบบว่าเป็นโฮมสเตย์แหม สิไปอุด
บ่
อุดหนุนเพิ่นก่อน
ที่อยู่ไส
ปี้บ่ปี้บ่
อยู่หนองบัวแดง ไปบ่
ไป
ปี้บ่
ดี
ไปไปไป
ไปบ่
ไปแคมปิ้งเนาะ
อุ๊ย อีหลี เดี๋ยว
ส่วนบักท็อปกันนะวะเออเดี๋ยว
เดี๋ยวสิส่วน
ชวน
ส่วนบักท็อป
โอ้ย
ชวน
ส่วนบักท็อป
ลูกเต้าอยู่บ้านสองคนพุ่นน่ะถามหา
เออเรามีลูกมีเต้าเรามีภาระ
เออ
อย่าไปยุ่งกับเราเถอะ
ก็อยากไปอยู่นั่นล่ะคันเอาลูกเอาเต้าไปนำก็สิไปอยู่นั่นล่ะ
เออจริงๆหนองบัวแดงน่ะสวย
ไปบ่ล่ะ
หนองบัวแดง
หนองบัวแดงสวยเฮาอยู่ใกล้หนองบัวแดงกันบ่
เดี๋ยวสิ
แม่นเราเดินทางชั่วโมงเดียวเอง
แม่นล่าสิโทรจองไว้
เออเออเออ
จากนี้ไปบ่ชั่วโมงเดียว
คาเฟแบบดีเลย เดี๋ยวโทรบอกอ้าย
จากนี้ไปบ่ชั่วโมงเดียว
โอ้ยเกษตรสมบูรณ์มันบ่ไกล
เดี๋ยว โทรเลยนี่ เอาอีหลีบ่นี่ ไปอีหลีบ่ เบิ่งสิเปิดให้เบิ่งก่อน
อัน พี่น้องเขาเจ้าถามว่า
ไปมักอ้ายข้อยซะล่ะ
คือว่าอัน
มีแต่อ้ายมึงนี่แหละจะมักกู
มีงานอยู่มีงานอยู่ ลำเพิ่นโชว์เขาไปเบิ่ง
ป๋อมแป๋มแล้วหมันอีหลี
อันเดียว ผู้จัดการ เพิ่นว่าอั่นมีงานอยู่เขาไปเบิ่งในเว็บคือยังงานคือยังบ่ค่อยมีพะนะว่า
เย็นเลย
อ้าวอันรูปแรกนี้
เพิ่นบ่ทันลงซื่อๆแม่นบ่
เออ
เออเพิ่นบ่ทันลงซื่อพี่น้อง เพิ่นเอารองเท้ามาแจก
มันมีหม้องอั่น แคมปิง
นี่บ่เจ้าของ
บ่แม่น
โอ้หมายถึงว่าที่เช็คอินอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวจะบอกเจ้าของคือใคร
เอ้ยจะแม่งขายเก่งเนาะ
เจ้าน่าสิเคยเห็นเดะเลาเป็น อืม บรรยากาศ
เออ
มันมีหม้องแคมปิงอยู่
เออ เออ งามงามงาม
คนขามภูเขา
ไปบ่
เดี๋ยวสิโทรเดี๋ยวสิบอกมื้ออื่น
เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์ชวนกันก่อน
เออโอเคเอาคลิปนี้เลยเวลามาพอสมควรแล้วฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งช่วงค่ำเด้อ
เอาคือกันเราค่ะสำหรับคลิปนี้เราเจอ
ไปได้ของผู้
เออ
กันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
ใดมาเนี่ยแนวถือแนวอลังการ
ก็สิขึ้นเลยเนาะ